สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับใต้แป้นนะ เกมวันนี้ที่จะพูดคุยกันเนี่ย เป็นฟิลาเดลเฟีย 76er ออกไปเยือน Miami Heat นะครับ เป็นเกมที่ 2 แล้วนะครับ ตัวผู้เล่นก่อนเกมเนี่ยคารารีก็ยังลงไม่ได้ ฝั่งซิกเซอร์โจเอล เอมบีดดาราหนักของทีมเนี่ยก็ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ เปิดเกมมาฟิลาเดลเฟียทำได้ดีนะครับในช่วงแรกเจมส์ฮาร์เดนเริ่มจะเดินเกมได้ เริ่มโดนจับแบบโดนจับติดแหละ แต่เขาเอาตัวรอดได้ เขาโชว์ pick and roll เล่นกับดีอันเดจอแดน แล้วก็เจาะวงใน แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยทำได้ดีในตอนแรกนะครับ ขึ้นนำไปก่อน 5 คะแนนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย Miami Heat เนี่ยพอตั้งหลักได้ วันนี้ฟอร์ม 3 คะแนนที่บูดไปในเกมก่อน เกมวันนี้ 3 คะแนนทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกฟวินเซนต์แม็กซ์สตุสไอ้บัตเลอร์โอ้โห ระดมมานะครับทำให้จบ quarter แรกเนี่ย Miami Heat กลับมานำ31-24 นะครับ เข้าสู่ quarter ที่2 Miami Heat เนี่ยทรงเกมวันนี้ดีกว่าเกมก่อนด้วย เกมรับเล่นดีเหมือนเดิม ส่งให้แบมอเดบโยเมื่อไหร่ก็ได้แต้ม แล้วก็ไทเลอร์ฮีโร่วันนี้ฟอร์มนิ่งมากๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาจะหนีห่าง เขาก็จะผิดผิดพลาดพลาด แล้วก็โดนซิกเซอร์เนี่ย run กลับมา 7 แต้ม run กลับมา 6 แต้มทำให้เกมเนี่ยที่ทรงเกมเนี่ยมันควรจะเป็น Miami Heat มันควรจะถล่ม 20 แต้มอย่างเงี้ย แต่พวกเขาไปพลาดกันเองบางช่วงช็อตเองบางช่วง ก็เลยทำให้ซิกเซอร์เกาะแต้มมาอยู่ประมาณ 8 แต้ม 10 แต้มได้ตลอดนะครับ จบ quarter 2 Miami Heat นำ60-52 นะครับ เข้าสู่ quarter 3ก็เป็นเหมือน quarter 2เลยรูปเกมก็เกาะกันไปเกาะกันมา Miami Heat ควรจะหนีได้ สักพักก็เล่นเสีย ฟิลาเดลเฟียไล่ตาม ก็ยังสูสีกันเช่นเดิมนะครับ เป็น 91-80 เข้าสู่ quarter ที่ 4 quarter สุดท้ายเนี่ย quarter สุดท้ายเนี่ยมีจังหวะหนึ่งเนี่ยในต้นเกมนะไทเลอร์ฮีโร่ลงมาเล่นได้ดีมากๆ แม็กซ์สตุตก็เล่นได้ดียิง 3 แต้มมา quarter นี้พวกเขาผิดพลาดน้อยลง เขา run ยาวเลยนะครับ หนีห่างมากที่สุดในเกมวันนี้เป็น 18 คะแนน ก่อนตอนท้ายจะมาผิดผิดพลาดพลาดให้ซิกเซอร์ได้ไล่ตาม แล้วก็ 2 นาทีสุดท้ายเนี่ยเอาชุด 3 ลงเล่น จบเกม Miami Heat ชนะไปด้วยสกอร์ 119-103 นะครับ ไปดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมกันนะครับ ประเด็นเด่นหลังเกมนะครับ เกมแรกเลยเนี่ยฮีโร่ของเกมวันนี้นะเล่นดีสุดๆนะครับ นั่นคือแบมอเดบโยนะครับ แบมอเดบโยวันนี้มี 23 คะแนนนะครับ field goal ยิง 11 ลง 7 field goal 63%มี 9 rebound มี 3 assist นะครับ แบมอเดบโยวันนี้เล่นได้โดดเด่นมากๆ เกมวงในฝั่งฟิลาเดลเฟียเนี่ยไม่มีใครเอาเขาอยู่จริงๆนะครับ1ต่อ 1 เขาสามารถทำแต้มได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการได้เข้าไปการ post play หรือการรับลูก alley-oop ของจิมมี่บัตเลอร์ เกมวงในแบมแข็งแกร่งมากๆ มันเลยเป็นจุดแตกต่างของเกมวันนี้ รวมถึงเกมรับด้วย เกมรับเขาสามารถสลับตัวประกบเจอได้ทุกคน ป้องกันช่วยขันวงในให้ Miami Heat เนี่ยแน่นมากๆ ผมมองว่าแบมเนี่ยคือความต่างของเกมวันนี้นะ ในวันที่ฟิลาเดลเฟียที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยแม้จะมีดีอันเดรจอแดนแต่ดีอันเดรจอแดนเนี่ยแก่แล้วแล้วก็ช้าด้วยไม่สามารถจับแบมอยู่ได้เลยนะครับแบมเลยเผาเครื่องไปนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับนั่นคือจิมมี่บัตเลอร์จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยในสายตาเรานะเขาเล่นเกมรับได้ดีแล้วก็ทำคะแนนได้ในยามจำเป็นนะครับวันนี้จิมมี่บัตเลอร์ได้แสดงให้เห็นอีกหนึ่งมิติในการเล่นนะครับเขาสามารถทำคะแนนเมื่อไหร่ก็ได้และก็เริ่มคุมเกมสร้างสรรค์เกมจ่ายบอล run เกมได้วันนี้จิมมี่บัตเลอร์มี22คะแนนมี12 assist แล้วก็ภาพรวมในเกมเนี่ยเขาคุมเกมได้ดีมากๆ field goal ของเขายิง15ลง8 field goal 53% สุดยอดมากนะครับสำหรับจิมมี่บัตเลอร์ ประเด็นที่2นะครับหนึ่งในไพ่เด็ดของ Miami Heat นะครับนั่นคือไทเลอร์ฮีโร่ผู้เล่นที่คว้ารางวัลผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้นะครับไทเลอร์ฮีโร่คือเป็นอะไหล่หนึ่งชิ้นที่สามารถลงมาแล้วทำให้เครื่องของ Miami Heat เนี่ยมัน run ได้อย่างแบบ run ได้เนียนกริบอ่ะเขาลงมาเขาสามารถยิง3แต้มเมื่อไหร่ก็ได้เขาลงมาประคองเกมได้จ่ายบอลได้สร้างสรรค์เกมได้ create พื้นที่ให้เพื่อนได้ผมมองว่าความสามารถของไทเลอร์ฮีโร่เนี่ยยกระดับไปกว่าฤดูกาลก่อนนะครับเกมในวันนี้เขาลงเล่นไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับลงเล่นไป33นาทีเขามี18คะแนนแล้วก็ยิง3แต้มยิง5ลง3 field goal 60% นะครับแล้วก็มี7 rebound มี3 assist ไทเลอร์ฮีโร่วันนี้ถ้าเป็นชุด2เนี่ยเขาโดดเด่นมากๆและเนี่ยแหละคือเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่จะทำให้ Miami Heat เนี่ยต่อสู้กับทีมอื่นได้ในรอบต่อไปนะครับประเด็นที่3วันนี้3แต้มของ Miami Heat ทำงานได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจิมมี่บัตเลอร์ยิงไปลูกหนึ่ง field goal 33% PJ ทักเกอร์วันนี้ไม่พลาดเลยนะครับในฝั่งมุม corner เนี่ยยิง3ลง2 field goal 66% แม็กซ์สตูดยิง6ลง3 field goal 50% เกรฟวินเซนต์มาตอนแรกหลังๆหายไปยิงลงลูกเดียวจาก4ลูกนะครับไทเลอร์ฮีโร่ยิง5ลง3 field goal 60% แล้วก็วิกเตอร์โอราดิโป วิกเตอร์โอราดิโปเนี่ยเริ่มกลับมาเล่นได้ดีแล้วนะครับความเร็วของเขาเริ่มจะกลับมาได้เล่นเกมป้องกันใส่เจมส์ฮาร์เดนได้แล้วก็วันนี้ยิง3แต้มยิง4ลง3 field goal 75% ผมเชื่อว่าวิกเตอร์โอราดิโปเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ในเพย์ออฟแล้วก็คาเลบมาตินนะครับวันนี้ยิงลงไป1ลูก field goal 50% field goal โดยรวมของ Miami Heat เนี่ยยิง29ลง14 field goal 48% นี่ก็เป็นหนึ่งในจุดที่แตกต่างของเกมวันนี้นะครับความคมเรื่องวงนอกเนี่ย Miami Heat เขาดีจริงนะครับสำหรับฝั่งฟิลาเดลเฟียบ้างวันนี้เจมส์ฮาร์เดนยังโดนจับตายเหมือนเดิมนะครับเขาต้องปล่อยให้เพื่อนเนี่ยลากบอลจากล่างขึ้นบนแล้วก็ไปรับบอลด้านบนลงเล่นนะครับ วันนี้เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยยังใกล้เคียงกับเกมเดิมนะแต่ว่ามิติการคุมเกมการ run play การเล่น pick and roll การเล่นกับดีอันเดอร์จอแดนเนี่ยทำได้ดีมากๆแต่ว่าเรื่อง3คะแนนเรื่องการทำคะแนนเนี่ยอาจจะ drop ลงไปเพราะว่าโดนป้องกันติดมากๆนะครับวันนี้เขายิง3คะแนน5ครั้งลงแค่ลูกเดียว field goal 20% field goal โดยรวมยิง15ลง6 field goal 40%วันนี้เก็บไป 20 คะแนนแล้วก็ 9 assist นะครับ turnover วันนี้ควบคุมได้ดีมี3 turnover นะครับ แต่ว่าอยากจะบอกอย่างนี้ว่าวันนี้เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยในวันที่ไม่มีเอ็มบีดเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบาก มันไม่มีคนมาช่วยเขานะครับ ถ้าเขายังเล่นฟอร์มแบบนี้อยู่ เอาตัวรอดตัวต่อตัวเนี่ยเอาเขาอยู่ยาก แต่ต้องไปซ้อนกันไปช่วยกันลุมเนี่ยจะทำให้เขาประสิทธิภาพลดลง แต่อยากให้คิดว่าถ้าเกมหน้าเนี่ยฮาร์เดนได้ลู่เล่นคู่กับเอ็มบีดนะสมมุติว่ากลับบ้านไปและเอ็มบีดเขาฝืนลงเล่นเนี่ย ถ้าฮาร์เดนเล่นคู่เอ็มบีดเนี่ย ก็ยังพอมีอาวุธให้ต่อสู้ ยังมีอะไรให้สู้กับ Miami Heat ได้ ฟอร์มของฮาร์เดนในทรงแบบนี้ไม่ถือว่าแย่นะครับ อีกหนึ่งคนนะครับที่เล่นได้โดดเด่นนะครับ นั่นคือไทริสแม็กซี่วันนี้ฟิลาเดลเฟียเนี่ยค่อนข้างจะไม่ตั้งเกมแบบไม่เล่น 5 คนสู้กันเนี่ยพยายามจะเล่น fast break สู้กันนะครับไทริสแม็กซี่เนี่ยเก็บเกม fast break ไปได้เยอะมากๆ วันนี้นะครับภาพรวมของฟิลาเดลเฟีย 76er เนี่ยใช้เกมเร็วสู้ เขามี fast break ประมาณ 15 คะแนนนะครับไทริสแม็กซี่แม้ว่าจังหวะของเกมอาจจะไม่เนียนนัก แต่ในฐานะคนฉกฉวยโอกาสคอยเล่นเกมเร็ว เขาก็ทำได้ดีนะครับไทริสแม็กซี่ในวันนี้เขาเก็บไปทั้งหมดนะครับ 34 คะแนน field goal ยิง 22 ลง 12 field goal 54%ไม่แย่นะครับ รอวันที่มีฮาร์เดนมีเอ็มบีดครบๆเนี่ย บางทีไทริสแม็กซี่อาจจะเล่นได้ดีมากกว่านี้ก็ได้ ประเด็นสุดท้ายนะครับ ประเด็นที่คนพูดถึงกันนะครับ นั่นคือแดนนี่กรีน แดนนี่กรีนวันนี้ถือว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ ยิง 10 ลง 1 field goal 10%ยิง 3 แต้ม ยิง 9 ลง 1 field goal 11%ได้ไปแค่ 3 คะแนน แฟนๆ ก็ด่าว่าจะมีแดนนี่กรีนไว้ทำไม อันนี้ต้องพูดตามหลัก ต้องพูดในเกมก่อนนะ วันนี้ในเกมเนี่ยแดนนี่กรีนเนี่ยในช่วงสุดท้ายอ่ะที่มันตามอยู่ประมาณ10 คะแนนนะครับ แล้วเขาพยายามจะไล่คืนมาเนอะแดนนี่กรีนก็มีโอกาสได้ยิง 3 แต้ม อาจจะไม่ได้good shot มากก็เป็นช็อตที่ต้องยิงอ่ะเขาพยายามจะยิงไล่แต้มคืนมา ซึ่งพอมันยิงไม่ลงเนี่ย Miami Heat เก็บบอลได้ก็fast break กลับ ช่องว่างจาก 10 คะแนนก็หนีไปเป็น 18 คะแนนนะครับ คือจะบอกยังไงอะว่าแดนนี่กรีนอ่ะอยากให้มองอย่างเงี้ย พอถ้าเอาแดนนี่กรีนออกอ่ะ ตัวที่จะมาแทนเขาอ่ะมันก็ไม่มีเหมือนกัน จะเป็นมาทิสไทบูนวันนี้ก็มี0คะแนน ทั้งๆที่มีเวลาลงเล่นนะครับมาทิสไทบูนวันนี้ลงเล่นไป 20 นาทีก็ทำ field goal ไม่ได้เหมือนกัน field goal ในการยิงเนี่ยไม่มีโอกาสยิงเลยด้วยซ้ำถ้าเป็นคนอื่นจะมาแทนแดนนี่กรีนเนี่ยมันก็หายากเช่นกัน เพราะว่าแดนนี่กรีนเนี่ยเขาตอบโจทย์เรื่องเกมรับ แต่เกมรุกไม่ได้ อันนี้ก็ไม่สามารถปกป้องได้ มันก็คือเรื่องจริงว่าวันนี้เขายิงบอดมากๆ อันนี้เป็น1ใน 2 เกมที่บอดที่สุดในอาชีพนะครับ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนเล่นสเปอร์เนี่ยยิง 13 ลง 1 อันนั้นก็บอดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยิง 9 ลง 1 ยิง 10 ลง 1 เลยด้วยซ้ำก็ไม่รู้จะปกป้องยังไงนะครับ ต้องรอดู ผมเชื่อว่าถ้ามีเอ็มบีดอยู่เนี่ย ซึ่งจิมมี่บัตเลอร์เขาบอกแล้วก็ขอให้มาครับเอ็มบีดอยากให้ลงมาเล่นกันเต็มๆแบบเหมือนเขาก็จะได้วัดไปด้วยว่าเฮ้ยเนี่ยคือผู้เล่นระดับ MVP จริงๆหรออะไรแบบนี้ผมมองว่า ต้องมีเอ็มบีดถ้ามีเอ็มบีดเนี่ยจะเกิดการลุมการช่วย บางทีมันเป็นอาวุธหนักอีกหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะทำให้ซิกเซอร์เนี่ยเล่นได้ง่ายกว่าที่ควรจะเป็นนะสำหรับเกมวันนี้ 2 เกมแรกสู้ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าฝั่ง Miami Heat เนี่ยแข็งแข็งทุกจุดจริงๆฟิลาเดลเฟียในวะล่างที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยต้องรอตอนมีเอ็มบีกลับมาถึงจะมาวัดกันได้นะครับ ก็ประมาณพรุ่งนี้นะครับจะไม่มีโปรแกรม NBA นะครับได้พักกัน 1 วัน แล้วก็กลับมาเจอกันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ เดี๋ยวกลับไปลุ้นกันต่อตอนนี้ NBA Playoff สนุกมากในคู่โกลเด้นเนี่ยมันมากๆนะ แล้วก็คู่บอสตันกับบัคเนี่ยก็แก้เกมกันสนุกมากๆ แต่ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เพิ่งจบไปเนี่ยฟีนิกซ์ซันขึ้นนำ2-0 แล้วก็ดูทรงแล้วซันยังดีกว่านะครับ เหมือนคู่นี้เหมือนกัน Miami Heat ก็ทรงดีกว่า ไปดูกันว่า NBA Playoff ปีนี้จะจบยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ